กรรมการช่องไปงัวครับกรรมการช่องไปงัว ลังสาดแสนชัยนะครับฝ่ายแดง ลังสาดเป็นแดง นิลงามมงคลชัยฝ่ายน้ำเงินนะครับ สีชัดเจนครับสีชัดเจน คุณนี้ชิงกัน60,000นะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยแดงกี่ไป เฮ้ยเฮ้ยนำไปแล้วนำไปแล้ว
เกียรติเงิน
แดงได้ไม่เดียวครับแดงได้ไม่เดียว ลังสาดแสนชัยนะครับขวัญใจน้องปริ้มป๋อ สุโขทัยนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนิลงามมงคลชัย
อย่าลุ้นครับอย่าลุ้น
ค่ายโคเพชรสีดานะครับสุโขทัย แดงได้ไม่เดียวครับแดงได้ไม่เดียว แดงชนะเลยครับแดงชนะเลย แดงชนะเลยแดงชนะเลย
ลังสาดแสนชัย ขวัญใจน้องปิ้นป๋อเป็นฝ่ายชนะนะครับ